คนค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วมาบอกวิกกี้ซิว่า ดีไหมคะ ถ้าดีแล้ว game on ค่ะ ร้อนอ่ะ เอาได้อยู่นะ เดี๋ยวขอนะคะ ขอนี้ไปไกลนิดนึงเพราะว่ามันจะไม่เห็นอาหารที่อุตส่าห์ทำมานะคะ กันใช้คำว่าอุตส่าห์เลยนะ อุตส่าห์นี่คือวิริยะอุตสาหะ มันต้องใช่เลยนะ โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ วิกทำอ้าวแห้งเหนือ วันนี้นะคะพี่วิกกี้มา อาหารว่างค่ะว่าง อาหารว่าง ว่างเปล่า เป็นไงจ๊ะ ขอบคุณนะคะแห่งเหนือที่แวะมา มาค่ะอาหารว่าง มีเขาเรียกว่าอะไรคะหอยนางรมยำ เป็นอาหารว่าง แซ่บมาล้ำมาเหลือ มา <laughs> ว่างค่ะ อาหารว่าง ชิวค่ะชิว มาเอง มาแล้วก็มากดไลค์พี่สาวเธอตะลึงเหรอ อึ้งเหรอ กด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 ไลค์ กดถูกใจ Subscribe ถ้ายังไม่ Subscribe กดแชร์ก็ดี ถ้ามันน่าจะอร่อยกว่านี้ ไม่ว่างแล้วค่ะ <laughs> โถพี่ <laughs> พี่ก็ไม่มีใครหรอก มีเธอนี่แหละแหงมามามาทุกคนค่ะ มาค่ะ วันนี้ไม่ได้กินกุ้งยายนะ กินกุ้งแห้ง อยากกินกุ้งแห้ง เป็นไงน้ำพริกอร่อยดีไหมคะเนี่ย หาไม่เจอไม่เป็นไรคุณพี่ค่ะ แต่เราก็หากันจนเจอ ไม่เป็นไรค่ะไม่แจ้งเตือนก็แจ้งใหม่ก็ได้ค่ะนะคะแจ้งเราแจ้งอีก แจ้งใหม่แจ้งอีก เคาะใหม่เคาะอีก มาค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งกระดิ่งไว้ก็ตั้งนะคะทุกคนค่ะ จะได้มีวิกกี้ไว้ในหัวใจ มาค่ะวันนี้นะคะแซ่บเวอร์เบอร์หนึ่ง อาหารว่างค่ะ มาทานอาหารว่างกันนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เป็นไง <laughs> แห้งเมื่อวานนี้เธอไปดูหรือยัง อย่าหาว่าพี่วิกกี้โกหกนะ ไม่ได้โกหกนะ <laughs> ซอย เธอ ซอยมันก็ได้เรื่องอยู่นะ ซอยนี่แหละตัวดี ซอยผิดปกติหรือเปล่าคะ นี่ค่ะ หอยนะคะ หอยยำนะคะ วันนี้ก็เท่าเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือความรักและห่วงใยชิมก่อนนะคะ เอานา มันจะได้สวยๆนะ ไม่ซอยมันไม่สวย เฮ้ยเธอ เธอจะอะไรกับพี่นักหนากับพริกเพิกเนี่ย ใช่น้องพิมพ์มาค่ะมาเน้นๆค่ะ เอาพี่พิมพ์มา เน้นค่ะพี่พิมพ์ค่ะ พี่พิมพ์ขามาแล้ว พี่พิมพ์ทำช่องมา มา น้องพิมพ์ค่ะ ทำไม่ทำวิกกี้ก็ subscribe นะคะวิกกี้เป็นคนที่สองของคุณ กดหัวใจให้เลยค่ะวิกกี้ ขอบคุณนะคะที่มา ให้ไปแล้วนะคะ คนที่สอง ต้องเน้นค่ะ ไม่เน้นไม่ได้ไหมกินหอยให้อร่อย มันต้องเน้นค่ะ Hey Rich, how are you? I'm back. I'm back home. Thank you. นี่นี่ Rich, you see my spicy อุ้ยพริกใหญ่ค่ะพริกใหญ่พริกใหญ่ <laughs> ตาไม่ดีนะเรา Rich Oh no, no, Rich good แหงเหนือ มองตั้งนานเธอนึกว่าอะไรจ๊ะ อุ้ยเผ็ดอยู่นะคะ แต่อร่อยนะทุกคนค่ะยำหอยมันต้องเผ็ด มันต้องแซ่บ มันต้องเวอร์ มาค่ะ ทุกคนค่ะ sorry มา Cheers everyone. Welcome home Vicky. Okay. Thank you.